ยูเครนส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียใน Saratov สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ในช่วงค่ำคืนระหว่างวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ยูเครนได้ส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่ พุ่งทะยานเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียรวมทั้งในพื้นที่ยึด ครองชั่วคราวแหลมไครเมีย
А, ну век, короче, страданул, прям он, свеча горит.
ตามการรายงานเบื้อง ต้นได้ระบุว่า
Блядь, ночью еще не видно ни хрена.
ฝูงโดรนคามิกาเซ่ฝูงหนึ่งที่พุ่งทะยานไปทางทิศตะวันออกของยูเครนเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียนั้น
Ну, короче,
ได้พุ่งทะยานบุกฝ่าระบบป้อง
полыхает, он, будь здоров. Опять, короче, о, опять катера полетели.
กันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซีย
О, о, полетели, полетели.
ที่อยู่บริเวณพื้นที่ริมชายแดนรัสเซียยูเครน
О, перехватывает, пытается.
มันพุ่งทะยานผ่านเลยไปเข้าไปยังพื้นที่ จังหวัด Saratov ประเทศรัสเซีย
Сирены, главное, нету, а эти он стреляют, они вон.
ที่นี่มีโรง กลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ของรัสเซีย โดรนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังโรงกลั่น
Твою мать.
น้ำมันในซาราต
Ну, там как-то прям как на иголке все.
อฟ ในระหว่างนั้นเองเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศของรัสเซียก็มีการแจ้งเตือน ให้ประชาชน
Она, главное, ночью горит, как елка, прям на Новый год, реально это эн пэ зэ.
ในพื้นที่ ซาราตอฟ ได้รับทราบ เพื่อจะได้ปฏิบัติตนตามหลักเกณฑ์ ว่าด้วยเรื่องความปลอดภัย
Сейчас вроде все обесточено, там вообще света нет.
ในขณะที่เสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศแจ้งเตือนนั้น ฝูงโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนก็ได้พุ่งทะยานเข้าไปใน Saratov ครับ จังหวะนั้นเองระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้พยายามที่จะยิงสกัดกั้น ไม่มีการรายงานแน่ชัดว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียสามารถยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้กี่ลำ แต่ว่า โดรนคามิกาเซ่จำนวนหนึ่งของยูเครนสามารถบุกฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียใน Saratov เข้าไปยังโรงกลั่นน้ำมันได้ หลังจากนั้นมันก็พุ่งทะยานเข้าใส่จุดสำคัญภายในโรงกลั่นน้ำมัน ตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวในท้องถิ่นได้รายงานนำเสนอนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่า โดรนได้พุ่งทะยานเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่สำคัญภายในโรงกลั่นน้ำมัน หลังจากนั้นมันก็เกิดไฟลุกไหม้ ในขณะเดียวกันเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศยังคงส่งเสียงดังแจ้งเตือน ในขณะที่เกิดไฟลุกไหม้ภายในโรงกลั่นน้ำมัน โดรนคามิกาเซ่ลำอื่นๆของยูเครนยังคงพุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่โรงกลั่นน้ำมันครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียยังคงพยายามที่จะยิงสกัดกั้น มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นคาดว่าอาจจะมีสาเหตุมาจากหนึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียสามารถยิงสกัดกั้นโดรนของยูเครนได้ หรือไม่ก็สอง
О-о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 ,
โดรนสามารถบุกทะลวงฝ่าแนวป้องกันของกองทัพรัสเซียเข้าไปทำการโจมตีซ้ำภายในโรงกลั่นน้ำมันได้
о. Они все, наверное, по тревоге все, блядь, с
เสียง ระเบิดและแรงระเบิดที่เกิดขึ้นภายในโรงกลั่นน้ำมันนั้นทำให้สัญญาณ
перепуга там. Ох, ёпта мать.
การขโมยรถยนต์ของชาวบ้านก็ ต้องส่ง
Да, видно нет, короче.
เสียงดังแบบนี้ ครับ
Там вот гриб раздувается. Вон он, он белое облачко такое посередине между этими. В эн пэ зэ попало, короче, оно потухло прям все.
แหล่งข่าวอิสระดานิปรอได้รายงานว่า ฝูงโดรนคามิ กาเซ่ระบบอากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่โรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียใน
Ну, пиздец, и света нет.
Saratov เปลวไฟได้พวยพุ่งภายในโรงกลั่นน้ำมันจากการมาเยือนของฝูงโดรนคามิกาเซ่จำนวนหนึ่ง หนึ่งในเป้าหมายที่ถูก โจมตีนั่นก็คือตัวกรอง
Ну, дед, короче, страданул прям нормально, свеча горит.
หลักภายใน โรงกลั่นน้ำมัน
Блядь,
ที่มีชื่อ ว่าอี
ночью еще не видно ни хрена.
แอล โอยู เอ วี ที หก ซึ่งเป็นอุปกรณ์หลักและมีอันเดียวภายในโรงกลั่นน้ำมัน
Полыхает, он будь здоров.
สำหรับ อุปกรณ์ ตัวนี้นั้นตามการรายงานได้ระบุว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้สำหรับ
Опять, короче, о, опять трасера полетели, вон. О, полетели, полетели.
แยกน้ำ แยกน้ำมัน
Перехватывает.
แยกเกลือและแยกสิ่งอื่นๆออกจากกัน มันเป็นตัว กรองหลักครับ
Сирены, главное, нету, а эти стреляют, они вон.
นั่นก็ เป็นการที่ยูเครนได้ใช้ฝูงโดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีภายในโรงกลั่นน้ำมันในจังหวัด Saratov ประเทศรัสเซียครับ
Твою мать. Там прям как иголки.
ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมายูเครนได้พุ่งเป้าทำการ ลดขีดความ
Она, главное, ночью горит, как елка, прям на Новый год, реально ПЗ.
สามารถของ กองทัพรัสเซียในด้านการสนับสนุนทางด้านการเงินอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็เป็น
Сейчас вроде все обесточено.
รายได้ที่มาจากการค้าขายพลังงาน
Вообще света нет.
เป็นการค้าขายพลังงานส่งออกไปยังต่างประเทศ รวมทั้ง พลังงานเชื้อเพลิงต่างๆที่ส่งไปสนับสนุนกองทัพรัสเซียในพื้นที่แนวหน้าและในหน่วยอื่นๆของกองทัพรัสเซีย ซึ่งก็ทำให้รัสเซียมีขีดความสามารถในการโจมตียูเครนในการทำสงครามรุกรานยูเครนเรื่อยมาครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงวันนี้ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว สาม ปีกว่าครับ สาม ปีกับอีก หก เดือนกว่าๆ กองทัพรัสเซียยังคงมีขีดความสามารถในการโจมตียูเครนและมีการสนับสนุนกำลังพลส่งไปประจำการในแนวหน้าในประเทศยูเครน รวมทั้งแนวหลังของกองทัพรัสเซีย ด้วยเหตุนี้เองยูเครนได้มองเห็นว่ารายได้สำคัญของกองทัพรัสเซียมาจากการค้าขายพลังงานเป็นหลัก ซึ่งก็เป็นการค้าขายกับต่างประเทศครับ นี่เป็นจุดแข็งที่ทำให้กองทัพรัสเซียยังคงมีขีดความสามารถในการจัดหางบประมาณสำหรับการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร และค่าบำรุงกองทัพ ค่าจ้างเงินเดือนของทหารที่ไปทำการสู้รบแนวหน้าในยูเครน งบประมาณทางทหารนั้นดูเหมือนว่ารัสเซียจะใช้เยอะมากครับ นับได้จากกองทัพรัสเซียมีแผนการที่จะเพิ่มกำลังพลทางทหารให้ได้ถึง หนึ่ง ล้านตามการรายงานว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าในเวลานี้ ทหารรัสเซียที่ไปทำการสู้รบในยูเครนนั้น ตามการประมาณการมีการคาดการเอาไว้ว่าประมาณ สี่แสน กว่านายครับ ซึ่งประจำการอยู่ในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวและการสู้รบในแนวหน้า นอกจากจะมีการจ่ายเงินเดือนให้กับทหารที่ไปทำการสู้รบแนวหน้าแล้วก็ต้องมีสวัสดิการให้กับทหารที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บครับ ซึ่งในแต่ละวันยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียมีการสูญเสียกำลังพลนับตั้งแต่ แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน เป็นทหารรัสเซียที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บในการสู้รบรายวัน นี่ก็เป็นงบประมาณที่รัสเซียจะต้องหามาเพื่อมอบให้กับครอบครัวทหารตามข้อตกลงที่ได้เขียนเอาไว้ในกองทัพครับ นอกจากจะเป็นทหารประจำกองทัพแล้วยังมีนักรบรับจ้างหรือทหารรับจ้างของรัสเซียด้วยอันนี้ก็ใช้งบประมาณเช่นกันครับ ในขณะที่ประเทศสมาชิกยุโรปรวมทั้งสหรัฐอเมริกากำลังดำเนินการคว่ำบาตรด้านพลังงานต่อรัสเซียอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากรัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครน รัสเซียก็พยายามที่จะหาทางส่งออกพลังงานของรัสเซียผ่านสิ่งที่เรียกว่ากองเรือเงา กองเรือเงานั่นก็หมายถึง อาจจะไม่ใช่เรือของรัสเซียครับ ไม่ได้มีการติดธงสัญชาติรัสเซีย แต่ว่าเป็นธงสัญชาติประเทศอื่นๆ แต่ก็มีการแล่นเข้าไปในพื้นที่ทะเลบอลติก และพื้นที่อื่นๆ เพื่อที่จะทำการขนส่งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมจากรัสเซียไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบและผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาจากการทำปิโตรเลียม แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าคาดว่ามีประเทศสมาชิก อี ยู หรือประเทศในสหภาพยุโรปจำนวน แปด ประเทศ ที่จะยังคงมีการซื้อแก๊สจากประเทศรัสเซียต่อไป ซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะมีการซื้อแก๊สจากรัสเซียอีกนานเท่าใด ซึ่งงบประมาณเหล่านี้สามารถนำไปเป็นงบประมาณสนับสนุนกองทัพรัสเซียได้ครับ ส่วนราคานั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ตามการรายงานที่บอกว่าทรัมป์มีแผนที่จะกดดันด้านพลังงานของรัสเซีย เพื่อที่จะให้ลดราคาน้ำมัน ถ้าราคาแก๊สและน้ำมันลดลง ก็อาจจะทำให้งบประมาณที่ส่งเข้าไปยังกองทัพรัสเซียนั้นน้อยลง เมื่อราคาขายออกถูกและไม่ได้กำไร ก็จะส่งผลให้งบประมาณที่ส่งไปสนับสนุนกองทัพรัสเซียนั้นก็ขาดแคลนลงไปด้วย ซึ่งตามคำบอกเล่าของทรัมป์ได้บอกว่าเมื่อมีการกดดันด้านพลังงานต่อรัสเซียแล้ว และราคาน้ำมันเชื้อเพลิงลดลงแล้ว ก็อาจจะทำให้ กองทัพรัสเซียยุติสงคราม คือสงครามจบลงครับ เนื่องจากว่าไม่มีงบประมาณสนับสนุนกองทัพ ประมาณการว่า ถ้าคุณเป็นเกษตรกรและคุณปลูกสับปะรด หรือปลูกพืชอื่นๆเพื่อทำการส่งออก เนื่องจากประเทศปลายทางสามารถหาแหล่งพลังงานอื่นๆจากประเทศอื่นๆทดแทนได้ และมีราคาที่ถูกกว่าหรือใกล้เคียงกับราคาสินค้าการเกษตรของคุณ สิ่งนี้ก็อาจจะทำให้ประเทศปลายทางเลือกซื้อสินค้าจากประเทศอื่นครับ และสินค้าการเกษตรของคุณก็จะขายส่งออกไม่ได้ อันนี้ถือเป็นการค้าขายปกติครับ เป็นการแข่งขันด้านราคา แต่ว่าถ้ามีการคว่ำบาตรบวกเข้ามาด้วย นี่ก็จะทำให้ไม่สามารถส่งออกได้ครับ การที่ผู้ซื้อซื้อสินค้าของคุณในราคาที่ถูก ในราคาที่ต่ำลง อาจจะทำให้คุณไม่ได้กำไร คุณอาจจะมีทุนเพียงแค่ เอากลับไปทำไร่ไถนา ทำไร่ทำสวน และหมุนเวียนในลักษณะนี้ต่อไป ทำไปก็ไม่ได้กำไร ทำไปก็ไม่ได้กำไร ทำไปก็แค่เพียงพออยู่ตัว หมายความว่ามีเพียงแค่งบประมาณบางส่วนที่จะกลับมาชดเชย การลงทุนที่ได้ลงทุนไปแล้วประมาณนั้นครับ การกดดันด้านพลังงานต่อรัสเซียรวมทั้งการคว่ำบาตรด้านพลังงานต่อรัสเซียโดยประเทศสมาชิกพันธมิตรของยูเครนนั้น ก็มีผลกระทบต่องบประมาณสนับสนุนกองทัพรัสเซียโดยตรงครับ ดังนั้นสิ่งที่ทรัมป์ได้บอกว่า จะกดดันด้านพลังงานด้านน้ำมันของรัสเซีย และในภายหลังถ้าทำสำเร็จสงครามก็เป็นอันจบ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าทรัมป์จะทำสำเร็จหรือไม่และใช้เวลานานเท่าใด จะทำสำเร็จในวาระที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ไม่ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ยูเครนยังคงเดินหน้าในการคว่ำบาตรด้านพลังงานต่อรัสเซียโดยการคว่ำบาตรระยะไกล คือการส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันที่สำคัญภายในรัสเซียครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่ารัสเซียทำการโจมตียูเครนทุกวันทุกคืนทั้งวันและคืนครับ และสร้างความเสียหายให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่อง ทั้งชีวิตและทรัพย์สินประชาชนชาวยูเครน ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ